สถานีชาร์จรถไฟฟ้าจังหวัดเชียงราย มีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่สถานีชาร์จของ Elexa กันค่ะ สถานีแรกนะคะ Elexa สาขา พี ที ถนนเลี่ยงเมืองเชียงรายหนึ่ง สามารถรองรับการชาร์จได้ สอง ช่องชาร์จ จุดต่อมาจะเป็นตู้ชาร์จของ Elexa ค่ะ ตั้งอยู่ที่โรงแรมยี่เบดแอนด์เบรคฟาสต์ ซึ่งจะเป็นตู้ชาร์จแบบช่องเดี่ยวที่ทางโรงแรมเอาไว้รองรับลูกค้าที่ใช้รถไฟฟ้าค่ะ ต่อมาเราจะพาไปดูสถานีชาร์จของ พี อี เอ Volta นะคะ สำหรับสถานีชาร์จของ พี อี เอ Volta นั้น ปัจจุบันจะมีแค่ที่ปั๊มบางจาก อำเภอแม่ลาว สามารถรองรับได้ สาม ช่องชาร์จค่ะ สถานีต่อมาจะเป็นของ อี วี Station Plus นะคะ สำหรับ อี วี Station Plus จุดที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ปั๊มปตทแม่สาย ห้างหุ้นส่วนจำกัดปิยพรเจริญกิจค่ะ มีช่องจอดรองรับทั้งหมด สาม ช่อง จุดที่สองจะอยู่ที่ปั๊มปตทแม่สวย ห้างหุ้นส่วนจำกัดแม่สวยปิโตรเลียมค่ะ มีช่องจอดรองรับทั้งหมด สาม ช่อง จุดที่สามจะอยู่ที่ปั๊มปตทห้าแยกพ่อขุน เค ยู ออยค่ะ มีช่องจอดรองรับทั้งหมด สาม ช่อง จุดที่สี่จะอยู่ที่ปั๊มปตทริมกกห้างหุ้นส่วนจำกัดปัญญามอเตอร์ค่ะ มีช่องจอดรองรับทั้งหมด สาม ช่อง จุดที่ห้าจะอยู่ที่ปั๊มปตทเวียงป่าเป้า เชียงรายกิติรัตน์ สาขาเวียงป่าเป้าค่ะ มีช่องจอดรองรับทั้งหมด สาม ช่อง จุดที่หกจะอยู่ที่ปั๊มปตทบายพาสเชียงราย ถนนเวียงบูรพาค่ะ มีช่องจอดรองรับทั้งหมด สาม ช่อง จุดสุดท้ายนะคะ สำหรับสถานีชาร์จ อี วี Station Plus จะอยู่ที่ปั๊มปตทแม่ขจาน ห้างหุ้นส่วนจำกัดเชียงรายกิติรัตน์ค่ะ มีช่องจอดรองรับทั้งหมด สาม ช่อง และนอกจากนี้ยังมีสถานีชาร์จของ On Ion จะตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงราย ณ ลานจอดรถชั้น G โดยทางเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายได้ติดตั้งทั้งหมด แปด ช่องชาร์จ เพื่อเอาไว้รองรับลูกค้าที่ใช้งานรถไฟฟ้าค่ะ โดยทุกท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของแต่ละสถานีชาร์จได้ที่ Google Play และ App Store นะคะ
และสุดท้ายนี้พบกับสถานีชาร์จ เชลรีชาร์จ ที่ บี วาย ดี เชียงราย เร็วๆนี้ค่ะ
เดินทางสบายหายห่วงด้วยจุดชาร์จทั่วเชียงราย